ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ
บอมครับ
นครนายกค่ะ ไม่นานนะคะ ประมาณสัก 2-3 วันค่ะ ก็พอดีแฟนเขาดูใน YouTube อะค่ะ เห็นรีวิวเยอะ แล้วก็รถที่นี่ก็คุณภาพดีค่ะ ก็เลย add ไลน์มาหาพี่อุ้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้แฟนคุยอะค่ะ แล้วก็ส่งรายละเอียดเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นรถตามที่แฟนเขาตั้งใจที่อยากจะได้ค่ะ ก็เลยคุยรายละเอียดอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าราคามันค่อนข้างที่เราสามารถผ่อนได้อะไรเงี้ยค่ะ ดีค่ะ ดีเยี่ยมเลยค่ะ ง่ายค่ะ
ง่ายมากครับ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แฟนเขาดู YouTube มาตลอดเลยค่ะ ที่พี่เขารีวิวคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าคนท่านไหนสนใจอยากจะออกรถนะคะ ก็มาที่ TR Car ได้เลยนะคะ รถก็คุณภาพดีค่ะ บริการดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ